สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV ถ้าวันนี้ท่านกำลังตัดสินใจอยู่นะครับจะเข้าลงทุนในกลุ่มที่เป็น global tech หรือนวัตกรรมของโลกนะครับขึ้นมาดีตั้งแต่ต้นปีผมมีเปรียบเทียบ 5 กองทุน 5 ค่ายนะครับกองไหนเหมาะกับใครและที่สำคัญซื้อได้ไหมมีความเสี่ยงอะไรตอนนี้บ้างครับ ก็กลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Phongthorn TV นะฮะแวะไปเที่ยวแดนกิมจินะฮะไปกินหมูย่างเข้ามาสัปดาห์หนึ่งนะครับก็พร้อมทำคลิปนะครับเพื่อนำเสนอข้อมูลให้ท่านประกอบการตัดสินใจจัดพอร์ตลงทุนไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่อง global tech นะครับก็หลายท่านอาจจะมองแบบตาปริบๆนะหุ้น tech ตัวใหญ่ๆนะครับในสหรัฐเนี่ยขึ้นมา 40-50% ก็มีหลายๆตัวนะครับก็จริงๆแล้วผมเรียกว่าเป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่ผลตอบแทนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกับในหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างจะตรงกันข้ามกันนะครับกลับขาข้างกันเหมือนกับปีที่แล้วนะครับแต่ว่าข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแบบ passive เนาะนะฮะหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น develop market เนี่ย โดย historical return แล้วเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพมากกว่านะครับในไทยอาจจะได้ในจีนอาจจะได้แต่ว่าถ้า long term จริงๆเป็น passive ถือลืมเนี่ยนะฮะตลาดสหรัฐเนี่ยให้ผลตอบแทนแบบชนะเลิศมาตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่เรากระจายการลงทุนไปต่างประเทศมีทั้งโอกาสเกิดขึ้นด้วยแล้วก็แบบแอบสบายใจได้กว่านิดนึงนะฮะถ้าเป็นกองทุนแบบดัชนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับและปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เราก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยแล้วมันจะซื้อต่อได้ไหมนะครับมันจะขึ้นต่อหรือเปล่านะครับภาวะการลงทุนตอนนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้างและที่สำคัญตอบคำถามว่ากองไหนน่าจะเหมาะกับคุณนะครับผมเปรียบเทียบแล้วก็เลือกมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปเข้าสู่เนื้อหากันแบบสั้นๆเลยดีกว่าก็มาดูผลตอบแทนกันก่อนเลยสำหรับกอง Global Tech นะฮะว่ามีกองไหนน่าสนใจบ้างนะครับ list มาแล้วนะฮะจริงๆแล้วจะมีกองที่เป็น Tech แต่เป็น thematic นะผลตอบแทนดีกว่านี้เยอะนะครับเช่น Semiconductor นะครับกลุ่มที่เป็น Metaverse กลุ่มที่เป็น Digital Asset เนี่ยบางกองก็ผลตอบแทนบวก 40-50% ก็มีนะครับแต่ผมเลือกมาเป็นแบบกอง Global Tech ให้ท่านสามารถตัดสินใจลงทุนได้ง่ายๆนะไม่ต้องไป bet กับธีมใดธีมหนึ่งมากนะครับเอาแบบเติบโตระยะยาวนวัตกรรมแล้วก็เน้นเป็นโลกนะครับก็ได้มา 5 กองนะครับ Binotech KFG Tech นะครับ 1UGG นะครับแล้วก็ TES G Tech นะครับแล้วก็สุดท้ายคือ Principal Global Opportunity นะครับก็ขึ้นดีเป็นบั้งไฟพญานาคกันเลยทีเดียวนะครับที่ดีที่สุดคือสีส้มเนาะนะครับของ KFG Tech นั่นเองนะครับเขาลงทุนอะไรแบ่ง sector ยังไงนะครับเคล็ดลับความสำเร็จคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมมีเปรียบเทียบให้แล้ว 5 กองทุนนะครับส่วนกองที่เหลือก็เป็นที่รู้จักกันดีครับแน่นอนว่าต้องมี UGG เข้ามาเกี่ยวอยู่แล้วนะครับที่ไม่มี ARK เนี่ยเพราะว่าเขาเน้นเป็น US base เนาะนะครับแล้วเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับผลตอบแทนก็ไม่ได้แย่แต่ว่าดูเป็นกึ่งๆ thematic นิดนึงนะครับก็เลยขอเอาออกไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น 5 กองที่เลือกมานะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปลงทุนกันเราก็ต้องดูพื้นฐานกันเนาะว่ามี potential upside มีศักยภาพเติบโตแค่ไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่สัญญากันนะครับว่าผมก็จะเปลี่ยนลักษณะของการทำคลิปนิดนึงก็คือเป็นการสรุปมาให้นะครับ คือสังเคราะห์มาให้เรียบร้อยแล้วว่าผมไปอ่าน paper เกี่ยวกับ global tech มาประมาณ 4-5 paper เนี่ยสรุปมาให้เลยนะฮะว่าใจความสำคัญของเขาเนี่ยยังคงที่จะสอดคล้องหรือขัดแย้งไปกับธีมที่เราจะลงทุนหรือเปล่า ส่วนใหญ่เป็นสอดคล้องนะครับ เพราะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่านวัตกรรมเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกนะครับทำให้ต้นทุนต่ำลงทำให้เราใช้ประโยชน์ใช้สอยมันดีขึ้น unlock value ใหม่ๆนะครับรวมถึงก็จะมีโอกาสการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับและ Baillie Gifford นะครับ BG นะฮะค่ายหนึ่งก็ยังเป็นค่ายที่ค่อนข้าง confirm นะครับว่าการลงทุนในนวัตกรรมเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องมีสำหรับพอร์ตที่ต้องการการเติบโตนะครับเหตุผลหลักๆ ก็คือบอกว่าหุ้ยมันหมดยุคแล้วหรือเปล่านะคุณลงทุนในยุคก่อนที่จะเป็นโควิดก่อนดอกเบี้ยต่ำศูนย์เนี่ยนะฮะมันลงทุนใน tech มันก็โอเคถูกป่ะเพราะว่ามันก็มีต้นทุนต่ำทำให้บริษัทสามารถที่จะลองผิดลองถูกได้เยอะนะฮะสตาร์ทอัพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่พอดอกเบี้ยมันขึ้นนะฮะต้นทุนทางการเงินมันสูงขึ้นเนี่ยมันการลองผิด trial and error เนี่ยมันทำได้ยากมากขึ้นโอกาสใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้นได้น้อยลงหรือเปล่านะครับทาง BG บอกว่า แม้จะหมดยุคเงินทุนดอกต่ำนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหาของ tech นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนในการพัฒนามันต่ำลงนะครับ บริษัทเล็กๆ บริษัทกลางๆเนี่ยก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่น ChatGPT ที่เรารู้กันดีเนาะนะครับ จ่ายเดือนละ 600 700 ก็สามารถใช้เทคโนโลยีระดับโลก และก็ใหม่มากๆด้วยนะครับ คือมีคนพร้อมจะพัฒนาขึ้นมาให้เรา apply ใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนั้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุดหรือเปล่านะ คือเลือกที่จะตอบโจทย์ ตอบ demand ตอบความต้องการ ตอบ pain point ของผู้ใช้ได้ถูกต้องไหม ตลาดใหญ่พอไหมนะ ส่วนไอ้เรื่องต้นทุนในการได้มาซึ่งนวัตกรรมหรือการเครื่องมือบอกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถูกลงเสมอมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแต่ง genomic เนาะนะครับ ถูกลงมา 185K นะ185,000 เท่านะฮะ ถูกลงนะลิเธียมนะเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับ Data นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ถูกลงนะครับและที่สำคัญพอเป็น device เป็นอุปกรณ์เป็นฮาร์ดแวร์นะครับมันก็ถูกลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโอเคไม่เป็นไร ดอกเบี้ยไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบว่าจะช่วยให้ฉันแบบทำอะไรแบบอะไรนะmove fast and break thing นะเหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ได้ต่อไปแล้ว คุณจะทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ละแต่ว่าเครื่องมือเหล่านี้มันก็ถูกลงนะครับเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทำให้กลุ่มสตาร์ทอัพกลุ่มนวัตกรรมหรือบริษัท SME ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ confirm นะครับว่าทีม BG เนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ตลาดนะติดตามหุ้นตัวหนึ่งเป็น 10 ปีนะครับแต่ทุกๆเดือนทุกๆ ปีนะครับทุกไตรมาสก็ยังเจอสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ออกมาแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังกับการลงทุนในนวัตกรรมนะครับอันนี้ก็เป็น1เทรนด์ที่บอก confirm นะครับ paper ยาวแค่ไหนผมสรุปให้เหลือแค่หน้าเดียวนะครับมาดู SPDR กันบ้างนะครับบอกว่า State Street เนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องว่าโอเคคุณเชื่อว่ามันจะไปต่อได้ แต่ว่า ลองดูเรื่อง valuation ไหมลองดูเรื่องราคาไหมว่าถ้าเกิดว่า อยากจะลงทุนแต่ราคามันแพงไป มันอาจจะทำให้เราไปไม่ถึงฝันได้นะขาดทุนบักโกรกซะก่อนนะก่อนที่จะกลับไปขึ้นได้นะครับก็ต้องมาดูว่าเอ้ยโดยรวมแล้วภาพตลาดเป็นไงนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าลง global เนี่ยตัว US ก็ต้องเป็นหลักนะเราก็ต้องดูพารามิเตอร์นะดูอุณหภูมินะว่า เฮ้ยตอนนี้หุ้นมันถูกมันแพงยังไงนะครับไอ้ที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นหุ้นตัวใหญ่ mega cap อย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับมันเป็นเหตุผลให้ทำให้ S&P 500 เนี่ยอยู่ในโซนที่แบบว่าค่อนข้างแพงนะคือแบบถ้าน้ำเต็มแก้วเนี่ยตอนนี้คือขึ้นมาเกือบปริ่มแล้วประมาณ 75-80% นะเมื่อเทียบกับตัวเองในอดีตนะครับคือแพงทุกชาร์ตนะฮะ หุ้น S&P 500 นี่คือแพงทุกติดทุกฮิตนะฮะทุกชาร์ตนะครับติดฮิตทุกชาร์ตเลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น growth นะครับ ตัว growth ที่เป็นตัวใหญ่หน่อยนะพันตัวนะครับก็จะติดทุกชาร์ตเหมือนกันนะฮะอันนี้กลุ่มที่ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่โปรดสังเกตนะครับว่าข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีก็คือว่ามันก็จะยังมีบางกลุ่มนะครับที่ยังถือว่าเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วเนี่ยยังถือว่าถูกเข้าลงทุนได้นะคือหุ้นขนาดที่เป็นกลางกับเล็กนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้1ข้อแล้วว่าโอเคหุ้นที่ขึ้นไปเป็นหุ้นตัวใหญ่แหละไปต่อหรือเปล่าไม่รู้แต่มันมีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับจะไปดูประเทศอื่นบ้างเนาะก็จะมี UK นะฮะก็จะมีบราซิลนะที่ยังถูกอยู่แต่ว่าที่แพงก็จะมีกลุ่มที่เป็นอินเดียนิดนึงนะครับและใกล้ๆแพงก็จะเป็นฝรั่งเศสกับจีนนิดนึงนะฮะทีนี้มาดูราย sector กันบ้างครับโอ้โหบอกว่าดูรายประเทศไปแล้วมาดูราย sector กันบ้างครับว่าไอ Information Technology เนี่ยมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับทางเศรษฐศาสตร์ก็เอาข้อมูลมาให้ค่อนข้างดีนะครับว่าลองดู3 factor นะฮะ อันนี้เป็น sector ต่างๆเนาะ Consumer Discretion ก็ว่ากันไปนะครับ Energy ถ้าเขียวนี่แปลว่าดีนะแต่ถ้าส้มเนี่ยแปลว่าไม่ดีนะครับถ้าเป็นหุ้นก็จะแพงเกินไปนะฮะ earning ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับไอไปดูไอฝั่งที่เป็น IT นะเขาบอกว่ามันน่าหมั่นไส้ตรงนี้ฮะต้องบอกว่าเฮ้ยราคาแพงก็จริงนะราคาแพงก็จริงคือถ้าเป็น valuation composite score นะเขาก็จะดูอะไรอ่ะดู relative factor นะครับ valuation ดู absolute valuation นะครับเทียบกับตัวเองเทียบกับ sector เทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยถือว่าแพงไหมโดยสรุปก็ออกมาค่อนข้างแพงหรือเรียกว่าแพงมากๆในทุกกลุ่ม sector เลยทีเดียวนะฮะ IT แพงมากๆนะครับแต่ว่ามันดันน่าหมั่นไส้ตรงที่ว่าในเรื่องของโมเมนตัมมันดันเป็นสีเขียวนะคือราคามันขึ้นนะครับ cash flow ไหลเข้านะฮะมันอยู่ในแบบโซนคนกำลังสนใจนะเงินทุนกำลังแบบมาวนๆอยู่แถวๆ IT เนาะแล้วเป็นในฝั่งที่เป็นขาบวกนะครับเอ้ยมันมีกระแสมันมานะครับราคามันแพงไปนะฮะแต่เงินมันไหลเข้าและจริงๆพื้นฐานมันเป็นไงก็ต้องไปดู earning sentiment composite เนาะเขาก็ดูพวกแบบว่าเฮ้ย revision เป็นไง surprise เป็นไงนะดูทรงแล้ว earning จะสามารถ support พื้นฐานได้หรือเปล่าก็ดันออกมาเป็นแบบเฮ้ยออกมาเป็นสีขาวนะคือมันก็เลยกลายเป็นทรงที่ว่าราคาแพงแต่เงินยังไหลเข้าและพื้นฐานก็ยังพอจะยืนยันราคาตรงนี้ได้นะครับมันก็เลยเป็นจังหวะกักๆอยู่คือไม่ได้มีอะไรฟันธงชัดเจนว่าโฮ้ยแพงไปอย่าซื้อเลยถูกไปไม่เติบโตหรอกหรือว่าเฮ้ยดูทรงแล้วไม่น่าจะมีใครสนใจ sector นี้นะครับคือทุกอย่างมันเข้า horse หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ท่านนะว่าตัดสินใจตรงนี้จากตรงนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่านะฮะต้องบอกว่าโอกาสยังมีนะครับเพราะที่ขึ้นไปเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับมันตัวมันใหญ่ด้วยแล้วมันก็ขึ้นเยอะด้วยนะครับมันทำให้ composition ระหว่าง NASDAQ 100 นะครับเทียบกับ Russell 2,000 แล้วเนี่ยก็คือเอาตัวใหญ่ๆที่แบบว่าเป็นหุ้น tech เนี่ยตัวใหญ่ตัวแรกๆเลยนะ100ตัวแรกเทียบกับ 2,000 ตัวที่แบบว่าเล็กกลางลงมาหน่อยนะครับปรากฏว่ามันไหลไปทางเงินมันไหลเข้าทางตัวใหญ่เกือบจะมากที่สุดนะครับค่าเฉลี่ยในอดีตตั้งแต่ 1985 เป็นต้นมานะครับแล้วตอนนี้ก็คือ value มันเทไปทางนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นข่าวร้ายก็คือว่าเราอาจจะตกรถหุ้นขนาดใหญ่ไปนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าการขึ้นครั้งนี้มันขึ้นแค่บางกลุ่มเล็กๆผู้มีส่วนร่วมเนี่ยน้อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นยังมีบางกลุ่มที่ว่าถ้าปัจจัยที่เหลือมันสามารถพาให้เรือลำนี้ลอยขึ้นมาได้นะครับก็น่าจะยังมีโอกาสให้เราสามารถเข้าลงทุนได้อยู่นะครับ ถ้าจะรอซื้อนะครับหุ้นยังแพงได้อีกนานบอกเฮ้ยคุณพงษ์รอให้มันลงมาก่อนดีไหมนะฮะตัวที่มันขึ้นไปเนี่ย 40-30% เนี่ยให้มันลงมาก่อนดีไหมนะครับทางInvesco ก็ทำ paper อันนี้เราเคยคุยไปแล้วนะบอกว่าเฮ้ยในช่วงที่ตลาดมันจะฟื้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ตัว PE ratio เนี่ยมันจะต้อง value fair เสมอไปนะฮะมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยต้องรอ EPS มันโตก่อนฟื้นก่อนแล้วค่อยให้ราคาค่อยปรับตัวขึ้นไป PE อยู่ในจุดสมดุลเสมอนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าพบสังเกตจะพบว่าณจุดที่หลังจากที่มันจะเริ่ม expansion นะฮะจะพบว่า PE มันจะแพงไปเรื่อยๆนะฮะได้อีกเป็นปีนะฮะด้านล่างคือจำนวนวันนะ260 trading day เนี่ยก็รอไปเกือบปีครึ่งเกือบ2ปีนะฮะเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปคิดว่าเอ้ยรอให้ราคามันลงมาเดี๋ยวมันจะเจอจุดปรับสมดุลนะ earning ปรับตัวลงเดี๋ยว P มันจะลงมาตามนะครับมันจะไม่เป็นแบบนั้นฮะ PE ratio มันจะแพงต่อไปเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะในยามสีฟ้านะตอนที่ EPS นะครับจะต้องถูกปรับตัวลดลงเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจซบเซาเข้ากระทบต่อกับการงบการเงินแล้วเนี่ยเราจะพบว่าตัว PE จะชูดขึ้นไปอีกพอสมควรนะคือราคามันไม่ลงนั่นแหละ E มันลงเพราะฉะนั้น PE มันเลยสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในครั้งนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับคนรออาจจะไม่ได้ซื้อนะฮะอันนี้คือค่าเฉลี่ยที่ย้อนหลังในอดีตนะครับแต่ 1982 เรื่อยมานะครับและก่อนที่จะไปเลือกกองทุนนะครับตอนนี้เราสรุปอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือเรายังเชื่อแหละว่านวัตกรรมนะครับจะเป็นตัวเครื่องจักรสำคัญในการที่จะทำให้เงินลงทุนของเราเนี่ยเติบโตได้นะครับต้นทุนในการผลิตพัฒนาเนี่ยต่ำลงมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอย่างที่2ก็คือว่าต้องเข้าใจว่ามันอยู่ในโซนที่แพงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ mega cap เหล่านี้นะฮะตัวกลางกับตัวเล็กเนี่ยยังมีโอกาสสามารถเติบโตได้อยู่ถ้าพื้นฐานปัจจัยนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันพาให้หุ้นกลุ่มนี้ไปได้นะครับยังมีโอกาสอยู่และก็3ก็คือว่าถ้ารอเนี่ยนะครับอาจจะถ้ารอเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อได้นะครับเพราะในอดีตที่ผ่านมา PE เนี่ยไม่ค่อยได้ลงมากลับมาหาในราคาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ในยามที่เศรษฐกิจหรือว่าตลาดทุนเนี่ยกำลังค่อยๆอยู่ในโหมดการฟื้นตัวการขยายตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ3ข้อที่เรารู้กันทีนี้เรามาดูกันว่ากองทุนไหนที่ท่านถืออยู่บ้างนะหรือว่าจะกำลังตัดสินใจจะเข้าลงทุนอยู่เนี่ยมีความน่าสนใจแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือผมเรียงมานะครับก็คือ Principal นะครับ KF เนาะ Bnotech นะครับแล้วก็Eastspring นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ 1UGG นะครับ ถ้าเป็น Master Fund เนี่ยผมก็ไล่กันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วนะ Morgan Stanley นะครับ Global Opportunity Fund เนาะนะครับ T. Rowe Price นะครับFidelity Fund นะครับ Polar Capital อันนี้ชื่อแบบไม่คุ้นหูนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีdetail ให้ดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เจ้าประจำของเรา Baillie Gifford นะครับ ชื่อกองก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถ search ดู Fund Fact Sheet หรือข้อมูลกองทุนได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูกันบ้างว่าinvestment strategy นะครับแหมมีข้างล่างมีเหลื่อมมานิดนึงนะให้ดูแบบว่าเป็น Premiere นะครับ investment strategy นะครับผมก็ไฮไลท์มาให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นPrincipal G Op เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเน้น high quality established นะครับ คือเน้นบริษัทที่ มีเขาเรียกว่ามี footprint นะ มีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างแบบชัดเจนและมีแบรนด์ที่แข็งแรงหน่อยนะครับ เลือกลงทุนในกลุ่มที่เป็น under value นะครับในตอนที่เข้าซื้อนะครับ ถ้าเป็น KFG Tech เนี่ยก็เน้นที่ active manage นะ global all cap นะครับ ไม่สนใจว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะอันนี้โอกาสเกิดขึ้นแล้วนะฮะนะฮะแล้วก็ลงทุนอยู่ในประมาณ 30-80 ไอเดียนะครับ ที่เป็นแบบ high conviction นะครับ high conviction แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ B Innotech นะครับนะครับ Fidelity นะบอกว่าลงทุนในกลุ่มที่แบบมี 3 ปัจจัยสำคัญนะ คือต้อง growth ด้วย ต้องมี cyclical ของมันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องแบบ special situation นะครับ ก็คือเป็นธีมการลงทุนปัจจัยในการเข้าลงทุนของเขานั่นแหละนะครับ คือ long term leader อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว new technology อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เชื่อในเรื่องของนวัตกรรมมากนะครับ แล้วก็ G-Tech นะครับของ Eastspring นะครับ ก็เน้นที่บอกว่า bias นะครับไปที่ small to mid cap นะ อันนี้แบบเลือกมาแบบให้มีความแตกต่างกันนิดนึงครับสำหรับท่านจะได้พิจารณาลงทุนได้นะครับ เน้นว่า earning แล้วก็ cash flow เนี่ยเป็นเครื่องจักรสำคัญในการเติบโตนะ เป็นตัวขับดันสำคัญเลย แต่ว่าเน้นจะไปแบบเลือกหาจากกลุ่มที่เป็นกลางถึงเล็กมากขึ้นนะครับ ตัว UGG อันนี้เราทราบกันดีนะครับ เป็นแบบโอ้โหงานวิจัยต้องแบบแน่นนะครับ กว่าจะเลือกหุ้นแต่ละตัว visit แล้ว visit อีกคุยแล้วคุยอีกนะครับ เลือกเข้ามาแล้วก็ถือนานๆนะครับ คือไม่ได้แบบว่าต้องการจะลงในหุ้นที่แบบว่าเป็น consensus เป็นความเห็นโดยรวมนะ หรือว่าหุ้นตลาดเนี้ยเขาไม่ค่อยจะเลือกลงทุนนะครับ อาจจะมีซ้ำกันบ้างนะ แต่ว่าแต่ละตัวที่เลือกมาก็คือโอ้โหมีresearch เป็นร้อยๆหน้า back up สิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นinvestment strategy ของแต่ละกองทุนนะครับ มาดูค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับ อันนี้ดูไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในโซนที่แบบว่าพอๆกันนะ จะมีที่แบบแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัว principal ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปดูราคาที่หน้างานอีกทีเนาะนะลองดูว่า เฮ้ย มันใช่ 2.23 เหมือนใน fact sheet หรือเปล่านะครับ แล้วก็มี ongoing charge ของตัว master fund เนี่ย 0.86 หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ดึงมาจากทั้ง master fund แล้วก็ตัวที่เป็น fact sheet ของ local fund นะครับแต่มีอันนี้ข้อหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าไอตัว master fund ของ TESG Tech เนี่ยครับของ Eastspring เนี่ย ตัวกองแม่ fact sheet เขามีระบุ performance fee 10%ไว้ด้วยนะคลาสนี้เลยคลาสนี้เลยคลาสที่เขาเอามา feed เนี่ยนะฮะก็ต้องเช็คดูดีนะว่าอันเนี้ย apply to การลงทุนในประเทศไทยด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าคิดจากมาจากกองแม่เนี่ยน่าจะ apply เหมือนกันนะครับ น่าจะโดนเก็บตั้งแต่ต้นทางนะครับ แล้วก็ UGG ก็ 1.47 นะครับ ถ้าไปลงใน KFGG อาจจะถูกกว่านี้เนาะของค่ายกรุงศรีนะครับ ก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่อาจจะพอสูสีกันได้แต่ว่าถูกกว่า ผมว่าน่าจะถูกกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้คือstrategy กับค่าธรรมเนียมเนาะ ไปดูกันต่อนะครับ เรื่องของ top holding นะครับ ต้องมาดูว่า หุ้นจริง ๆ แล้วที่เขาถือเนี่ยในจริง ๆ มี 10 ตัว 20 ตัวก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า 3 ตัวแรกเนี่ยก็น่าจะพอให้เห็นได้ว่าเอ้ยเรากำลังลงทุนในอะไรอยู่นะครับ เช่นแบบว่าถ้าเป็นมหานิยมนะก็เป็นพวก Microsoft นะก็มีกันหมดนะฮะแทบทุกตัวนะมหานิยมอีกตัวนึงก็จะเป็น Apple นะฮะ Apple ก็จะมีกันอยู่นะครับ ใครมีในช่วงที่ผ่านมาผลตอบแทนก็จะดีมากๆนะครับ Nvidia นะครับกลุ่ม Semiconductor GPU เหล่านี้นะฮะใครมีก็ใช้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับ Amazon ก็เช่นเดียวกันนะครับ Apple นี่ภูมิพิมพ์นิยม แต่จะมีอยู่กองหนึ่งนะครับที่แบบว่าถือหุ้นแตกต่างกันไปนะครับ Uber นะครับ ServiceNow นะครับ DSV นะครับ ถ้าสนใจสามารถไป search ดูได้นะครับ ไม่สามารถลง detail ได้ตอนนี้เนาะ แต่แน่นอนว่าชื่อหุ้นเนี่ยแตกต่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นเลือกตัวแบบว่าแหมถึงจะเป็นquality established นะแต่ว่าชื่อหุ้นเนี่ยเรียกได้ว่าฉีกไปจากกลุ่มอื่นๆพอสมควรนะครับ ถ้าดูตัวที่เป็นOne UGG เนี่ยจะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่าหุ้นมหานิยมเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่นะแต่ว่าเลือกเป็น High Conviction นะครับแบบโอ้โห Nvidia จัดไป 7.7 นะครับแต่ก็ไม่ได้มีสัดส่วนที่สูงมากๆ เมื่อเทียบกับ Eastspring หรือว่าตัวที่เป็นKFG Tech นะโอ้เนี่ยคือหุ้นต่อตัวเนี่ยถือว่าถือเยอะทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็น Global Tech เนอะนะครับ Benchmark เนี่ยคือกระจายเป็นแบบ 2,000 3,000 ตัวนะแล้วแต่กองนะครับแต่เลือกตัวหนึ่งเนี่ย 10%อย่างเงี้ย 9%เนี่ยต้องถือว่า Active สุดๆนะฮะถ้าเป็น Index จะแบบจะเหลือประมาณ 1% 2%อย่างเงี้ยมันจะเรียกว่ามีการ deviate ค่อนข้างสูงมากๆนะครับมาดู Top Sector กันบ้างฮะ Top Sector บอกว่าน่าจะหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะใครเลือกกลุ่มไหนก็จะเลือกไปก็จะมีกลุ่มที่เป็นแบบgrowth เนาะเน้น growth นะฮะเป็นหลักนะครับ consumer discretionary กับ IT นะฮะมันก็จะคาบเกี่ยวกันอยู่เนาะแบบพวกเทคโนโลยีที่เป็น platform service เนี่ยมันจะแบบไปยุ่งยุ่งอาจจะบางทีอาจบางตัวอาจจะอยู่ใน consumer discretionary หรือบางตัวอาจจะอยู่ใน IT ก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางตัวก็ไปอยู่ใน communication service อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นแบบUGG เนี่ยไม่ได้แหวกแนวมากนะครับ ตัวที่เป็นแหวกแนวมา 2 กองก็คือKFG Tech นะฮะซัดความ Active เข้ามานะครับ คือ Semiconductor เข้ามานะครับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Sector Holding เนี่ยตัว Eastspring กับตัว KF เนี่ยมีแนวโน้มจะคล้ายๆไปทางเดียว คือมีความ Active มากๆนะครับ ไม่งั้นจะมีพวกที่เป็นแบบ IT Condis เข้ามาอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบ template ปกตินะยังเกาะ Index อยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น G-Op Innotech UGG เนี่ยถือว่าเป็นความมี Sector Holding ที่ถือว่ามีความเป็น IT เป็นนวัตกรรมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น KF กับ TES เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเจาะเป็น thematic เพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองเลือกกันดูนะว่าชอบแบบไหนนะครับ เลือกธีมถูกก็แบบว่า โอ้โห ผลตอบแทนก็ไปสวรรค์เลยนะฮะเป็นบั้งไฟอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ เหมือนในช่วงที่ผ่านมากับ Semiconductor หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น Metaverse นะหรือว่า Digital Asset ในบางช่วงนะครับ Country exposure นะครับก็ต้องบอกว่าเราลงทุนตอนนี้นะเป็น global นะก็ต้องดูว่าเอ้ยลงใน US เท่าไหร่นะครับผมก็ไล่เรียงมาให้ดูแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยต่างกันเยอะนะฮะจะมีต่างกันคือเป็นประเทศรองมากกว่าคือ US ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 60 60 นะครับ 63 71 นะครับ ไม่กล้าเบี่ยงเบนมากนะครับ ใครลด US หนักๆเนี่ยเผลอๆผลตอบแทนก็จะตกไปอยู่ท้ายตารางเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือก 5 กองที่ผลตอบแทนดีๆอันดับต้นๆมาเนี่ยก็จะมี US ในสัดส่วนที่แบบว่าเรียกได้ว่า maximum ที่สุดเท่าที่เขาจะมีได้แล้วแหละแต่ประเทศที่รองลงไปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นตัวที่ชัดเจนเลยก็คือ UGG เนี่ยเลือกจีนมาอันดับ2นะสัดส่วนเยอะซะด้วยนะฮะที่รองลงมาจะเป็นเอเชีย ex Japan นะคือแบบ play safe ลงมาหน่อยนะครับมีรวมเอเชียเข้าไปด้วยนะไม่ใช่เฉพาะจีนอย่างเดียวนะครับถ้า play safe ไปอีกก็จะเป็น EM นะ EM 13%นะโอ้โหก็รวมพวกลาตินเข้าไปด้วยนะครับเหล่านั้นอินเดียนะก็เข้าไปอยู่ใน EM ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ specific มาเลยนะจะเป็น 2 กองแรกก็คือรองจาก US เป็นเนเธอร์แลนด์แหละเขาเข้าใจแหละว่าเซมิคอนดักเตอร์นะไต้หวันมา 9.8 ก็เซมิคอนดักเตอร์อีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น KFG Tech เนี่ยจะเป็นแบบ thematic ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือไม่ต้องสนหรอกว่าเฮ้ยอยู่ประเทศไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าฉันเชื่อว่าธีมนี้มาฉันก็เลือกลงทุนนะครับ แล้ว country exposure ก็ปรับตามนั้นนะครับ ตัวที่เป็น principal ตัวนี้ก็จะมี Pacific เนาะนะฮะ Pacific Basin นะเข้ามานะครับ แล้วก็ยุโรปประมาณ 9.2 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าถ้าเราอยากลงทุนเนี่ยเราก็สามารถเลือกตรง country exposure ได้ว่าเอ้ยเรามีส่วนไหนในพอร์ตอยู่แล้ว มีจีนเยอะอยู่แล้ว อยากจะลง EM บ้างนะครับ ก็ลองขยับขยายกันดูนะครับ เอา hedging กับ number of stock มาให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือบอกว่า hedging เนี่ยมีความแตกต่างกันไปตัว Innotech เนี่ยที่ผลตอบแทนแบบค่อนข้างหวือหวาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่ากองแม่จะแบบรู้ดูดีนะ โดดเด่นเลยนะ แต่ว่ากองที่เป็นแบบfeeder fund ของบัวหลวงเนี่ยผลตอบแทนอาจจะมีความแบบว่าเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ hedging ที่ไม่เต็มนะครับผมดูล่าสุดก็คือ fact sheet ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41%ของเงินลงทุนนะครับอันนี้ต้องลองติดตามดูย้อนหลังนะว่าเขา hedging เนี่ยเหวี่ยงแค่ไหนนะครับแต่กองอื่นก็ประมาณ 85-90%ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับจำนวนหุ้นอีกอย่างหนึ่งนะจำนวนหุ้นของ B Innotech เนี่ยจะมีความจำนวนที่มากกว่านะครับ จริงๆ Master Fund ไม่ได้เปิดเผยนะครับ แต่ว่าดูจากสัดส่วนแล้วเนี่ยก็น่าจะมากกว่า 70 ตัวนะ มากที่สุดในบรรดา 5 กองนะครับ ถ้ากองที่น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็น Principal G Op เนี่ยแหละครับที่แบบว่าให้ ถือกองถือหุ้นเนี่ยประมาณแค่ 33 ตัวเท่านั้นเองนะฮะรองลงมาเป็น UGG ซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเขา highly conviction นะครับที่เหลือก็ 40-60 ตัวนี่ปกตินะครับปัจจัยในการเลือกครับมาดูอันสุดท้ายกันบ้างนะครับท่านเลือกกองไหนเพราะอะไรนะครับถ้าเลือก G Op เนี่ยแน่นอนว่าอยากได้หุ้นแปลกๆนะ อยากได้หุ้นแปลกๆนะครับเน้นแบบไม่พิมพ์นิยมนะครับคือแบบมีกองที่เป็น global tech ปกติอยู่แล้วนะฮะ Apple Amazon เนี่ยมีลงทุนเองอยู่แล้วซื้อเป็นรายตัวอยู่แล้วนะอยากได้หุ้นแปลกๆที่เป็นแบบ global opportunity technology อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ principal เป็นตัวหนึ่งในการที่จะ hedging ตรงนั้นได้นะลงทุนกักไว้นะครับไม่พิมพ์นิยมนะครับกระจายความเสี่ยงเพิ่มนะครับนอกเหนือจากกอง Big Cap อื่นๆนะครับถ้าจะเลือก KFG Tech เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการกระจุกตัวอยู่พอสมควรนะครับเลือกเทรนด์ที่ผ่านมาได้ดี เลือกธีมที่ผ่านมาได้ดีนะครับมีการกระจายทุกขนาดนะครับแล้วมี active selection สูงมากนะครับทั้งในแง่ของsector ในแง่ของ country ในเรื่องของ stock รายตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามีความอยากได้ active global tech ก็ไป KFG Tech นะครับ Bnotech นะครับกระจายตัวที่สุดนะครับคือเป็น large cap growth นะมีการกระจายมากๆนะครับ 50 ตัวแรกเนี่ยยังแค่ประมาณ 80% ของกองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านับนับกันไปแล้วเนี่ยอาจจะมี 70 80 ถึง 100 ตัวได้นะครับน่าจะกระจายที่สุดแล้วดู safe safe นะครับแต่ผลงานดีนะครับต้องไปดูเรื่องของนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินอีกทีว่าเขามี range ประมาณไหนนะครับ ส่วน Eastspring นะครับต้องบอกว่าถ้าจะเลือกกองนี้ต้องบอกว่าเป็น Mega Cap กว่า 70%นะถึงแม้ว่านโยบายจะบอกว่า bias ไป small to mid cap นะแต่ว่าดูทรงแล้วผู้จัดการกองทุนอาจจะยังเลือกหุ้นตัวเล็กไม่ได้ตอนนี้ ก็เลยไปเลือกลงทุน Mega Cap ตอนนี้มากกว่า 70%ของกองนะครับเป็น Active Sector Selection นะครับแล้วก็มีน้ำหนัก US มากที่สุดแล้ว ถ้าอยากลง Global Tech ที่มี US ได้เยอะที่ Eastspring ก็น่าจะตอบได้นะครับ One UGG นะครับไม่เน้นหุ้นตลาดนะครับแล้วก็ถือยาวๆนะครับ5-10 ปีนะครับทีมงานแบบแข็งแกร่งนะครับทีมวิจัยแบบโอ้โหโหดขิงๆนะฮะเลือกหุ้นแต่ละตัวนะครับมีสัดส่วนหุ้นจีนเยอะที่สุดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ 5 กองนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราจะพอจะประมาณตัวเองได้แล้วแหละว่าจะลงทุนกองไหนนะครับเหมาะกับเรายังไง แล้วก็เหมาะกับพอร์ตที่เรามีอยู่อย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Phongthorn TV จะเลือกกองไหนเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับก็ต้องเอา stat มาเปรียบเทียบเนาะอันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าผมก็เอาผลตอบแทนในFinancial Times Fund Comparison มาดูนะว่าเฮ้ยใครดีกว่ากันอะไรยังไงนะครับผมก็เอากองไทยมาแปะไว้ให้แล้วว่ากอง Master Fund กับกองไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้าดูตรงนี้ต้องบอกว่า ผลตอบแทนในช่วง 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยยังมีชนะแพ้กันอยู่บ้างนะครับ เราก็ต้องไปดู annualize เนอะแบบ 3 ปี 5 ปีนะครับว่าใครได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นกองที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างนิ่งค่อนข้าง stable ที่สุดนะครับ ผลตอบมาก็คือบอกว่าเป็นกองที่เป็นแบบ B Innotech เนี่ยแหละครับ คือระยะยาว annualize แล้วเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ 18%กว่าๆเนอะในช่วง 5 ปีย้อนหลัง แล้วก็ 17%ในช่วง 3 ปีย้อนหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าผ่านโควิดมาเนี่ยยังให้ผลตอบแทนที่ดีได้นะครับ ถ้าดูเส้นด้านบนคือเส้นสีเทาหรือน้ำตาลเข้มตรงนี้นะฮะคือว่าไอ้ช่วงที่ปรับตัวลงมานะตอนที่แบบว่าดูทรงแล้วดอกเบี้ยจะขึ้นกันเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยจะขึ้นในช่วงกลางปี 2022 อย่างรุนแรงเนี่ยพอหุ้น tech มันลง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 กันมานะครับตัว B Innotech หรือ Fidelity Fund Global Technology ตัวเนี้ยไม่ค่อยลงตามเพื่อนนะครับแต่ว่าสามารถฟื้นตัวได้ตามเพื่อนในตอนที่ดอกเบี้ยกำลังเริ่มทรงๆตัวในช่วงปัจจุบันนี้นะครับก็ทำให้ผลตอบแทนย้อนหลัง 3 ปีเฉลี่ยเนี่ยถือว่าอยู่ในทรงที่ดูดีนะครับทีนี้พอไปดูความเสี่ยงกันบ้างความผันผวนผลตอบแทนดีแล้วความผันผวนเป็นยังไงนะผันผวนหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเดาเอาจากเส้นดูนะผันผวนน้อยกว่าเพื่อนแน่นอนนะครับเลยเป็นเหตุผลให้ว่าตัว B Innotech พอเทียบกับ Risk Return Profile แล้วเนี่ยถือว่าอยู่ใกล้ตะวันตกเฉียงเหนือมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นกองที่มี Risk Return Profile ที่ดีที่สุดและฉีกออกจากเพื่อนเลยนะครับกลุ่มที่รองลงมาคือEastspring นะแล้วก็ตัว G-Op นะครับส่วน Baillie Gifford นะครับผลตอบแทนในช่วงบางปีก็มีความผันผวนมากๆนะครับทำให้ Standard Deviation เนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ26นะครับ26%ตรงนี้เนาะนะครับรองลงมาก็คือตัว T. Rowe Price นะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับความเหวี่ยงเนี่ยสูงมากๆครับถ้าผลตอบแทนเท่าๆกันเนี่ยตัว Sharpe Ratio ก็จะแย่กว่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูโดยการเปรียบเทียบแล้วเนี่ยทั้งในแง่ผลตอบแทนแล้วก็ความผันผวนความเสี่ยงเนี่ยถือว่า B Innotech นี่ก็คือว่าชนะเลิศแน่นอนนะครับผลตอบแทนก็ดีด้วยความผันผวนก็ต่ำด้วยนะครับก็เลยได้รางวัลที่ 1 ไปสำหรับการเปรียบเทียบ 5 กองทุนนะครับ ทีนี้เอาผู้ชนะนะครับมาลองเปรียบเทียบกับการลงทุนใน ETF ดูบ้างเนาะเราลงทุนแบบ Active กันไปแล้วนะครับก็เปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยกองที่เป็น Active ทั้งหลายแหละเนี่ยเอาแบบนางงามมาเลยนะเทียบกับ Passive Investment ที่เป็น iShares Global Tech IXN ETF ตัวนี้นะครับของ BlackRock ตัวเนี้ยดูแล้วมันหน้าตาต่างกันแค่ไหน คือคุณพยายาม Active พยายามเลือกหุ้น พยายามเลือก sector นะครับให้น้ำหนักหุ้นบางตัวตามธีมตามเทรนด์แล้วเนี่ยมันดีเด่ไปกว่าการลงทุนใน Passive มากแค่ไหนนะก็ต้องบอกว่าโอเคตอบสั้นๆเลยว่าดีกว่านะฮะดีกว่านะครับนะถามว่าดีกว่าแค่ไหนเรามาดูกันนะฮะผลตอบแทนย้อนหลังยาวๆ 3 ปี 5 ปีโดยเฉลี่ยต่อปีนะครับถือว่า ต้องเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงนะฮะตัว IXN ที่เป็น ETF นะฮะผลตอบแทนย้อนหลัง 3 ปียังจะดีกว่าซะด้วยนะครับยังจะดีกว่าซะด้วยนะครับแต่ว่าไปแพ้ 5 ปีอยู่หน่อยนึงแล้วซึ่งผมว่าก็ไม่ได้ทำโทษอะไรเขานะ 18.8 กับ 17.2 นี่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ความแตกต่างมันอยู่ด้านล่างฮะคือตัวความผันผวนความเสี่ยงนะค่า standard deviation ของกองที่เป็น Fidelity เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่านะแปลว่าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการหุ้นในพอร์ตเนี่ยให้มีความผันผวนต่ำได้นะครับมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับถ้าเป็น IXN เนี่ยเขาเป็น Index เนาะเขาก็ลงตาม Index นะครับที่เขาไปเกาะอยู่นะครับถ้า Index นั้นผันผวนมากๆไอ้ ETF ตัวนี้ก็จะผันผวนไปด้วยนะครับไม่ได้มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการ allocation ตรงนั้นให้เกิดความ stable อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาตัว Index เนี่ยผันผวนแต่ตัว Fidelity สามารถบริหารจัดการ volatility ตรงนั้นได้ดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ return ถือว่าพอๆกันนะครับถ้าลง ETF IXN อาจจะหัวใจวายกว่านิดนึงนะครับแต่ result ออกมาคล้ายๆกันนะครับไม่เหนื่อยเท่าไหร่ด้วยนะครับโอเคทีนี้ถ้าอยากจะลงทุนตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าต้องสุดท้ายก็ต้องบอกมีความเสี่ยงเนาะนะครับถ้าจะซื้อตอนนี้เนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับผมก็ list มาให้เป็นข้อๆนะครับถ้าเงินเฟ้อไม่ชะลอจริงนะครับถ้าเงินเฟ้อมีเด้งนะฮะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยต้องขึ้นมากกว่า 2 ครั้งนี้ก็คือหุ้นกลุ่ม Growth Global Tech หรือว่า US Tech เนี่ยก็มีเสียวแน่นอนนะครับแต่ถ้าขึ้น 2 ครั้งตามที่แบบ dot plot ที่แก้ไขล่าสุดนะครับก็อาจจะพอไปได้นะเพราะว่าเรากำลังมองข้ามผ่านเรื่องของ earning recession กันไปแล้วเนาะนะครับไปแบบชิวๆสิวๆได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มากกว่า 2 ครั้งผมว่ายังไม่ได้เป็นความเสี่ยงสำหรับกลุ่มนี้นะครับ recession ที่รอกันนะครับถ้าเกิดมันมีผลกระทบต่อ earnings ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยรุนแรงกว่าที่คาดไว้นะเช่นติดลบ year on year เกินกว่า 15% เนี่ยก็ถือว่าอาจจะเริ่มกระทบต่อกลุ่มนี้ได้พอสมควรแล้วนะแต่ถ้า recession แบบsoft landing หรือว่า recession เบาๆแบบผ่านไปอย่างรวดเร็วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นผลดีซะมากกว่านะครับ ราคาหุ้นขึ้นมารอแล้วระดับหนึ่งนะครับความผิดหวังนิดเดียวก็อาจจะทำให้วูบได้นะครับท่านเข้าตอนนี้อาจจะไม่ต้องแปลกใจนะถ้ามันจะราคามันจะวูบว่าบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่รอให้พื้นฐานเนี่ยมันขึ้นมา support ตัวราคาของหุ้นอยู่นะครับมันจะวูบวาบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทยอยแบ่งไม้เข้าก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เหมาะสมนะครับตลาดอยู่ในโหมด greed นะฮะต้องไม่ลืมนะฮะตอนนี้ greed level เนี่ยมาอยู่เกือบ 80% นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องลงเสมอไปนะครับไม่จำเป็นที่ตัว fear and greed index จะต้องกลับมาอยู่ในโหมด balance เสมอนะครับมันก็ยังสามารถที่จะ greed อย่างนั้นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวพื้นฐานตัวคาดการณ์มันจะค่อยๆถูก revise ขึ้นมา support ตรงนั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องกลับมาที่เดิมนะฮะ สงครามยังไม่จบดีนะครับ ความขัดแย้งของจีนสหรัฐอาจจะกลับมาได้นะครับ ผลของการขึ้นดอกเบี้ยกับ financial stability นะ ก็คือเรื่องของโครงสร้างทางการเงินเนอะแบงก์เล็กจะล้มอีกหรือเปล่า แบงก์กลางจะเริ่มมีไหมจะเริ่มมีโดมิโนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูผลของการขึ้นดอกเบี้ย ถ้าขึ้นดอกแถวๆนี้นะ ขึ้นที่ขึ้นไปแล้วกับอีก 2 ครั้งเนี่ย ผมว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมากกับ financial stability นะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นหรือว่าผลมัน delay มากๆ เช่นแบบขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ผลมัน delay ไป 9 เดือน 12 เดือนอั้นกันมาแล้วแบบเป็นระเบิดเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังอยู่ในโหมดที่ตลาดรับรู้ไปแล้วมากพอสมควรนะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับว่าโมเมนตัมของราคาเนี่ยมันอาจจะเข้าเยอะเกินไปเนาะนะครับคือคนสนใจเยอะเกินไปบางทีอาจจะมีการไอเดียที่ในการที่จะ rotate ไปยังกลุ่มอื่นๆนะครับเช่นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางบ้างนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ถ้าดอกเบี้ยจะค่อยๆลงได้ หรือมีแนวโน้มจะปรับตัวลงในต้นปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้กลุ่มนี้อาจจะกลับมามีความน่าสนใจมากกว่ากลุ่มที่ราคาแพงอยู่ณปัจจุบันนะครับกลุ่มที่ปลอดภัยกว่ากับภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากกว่านะครับเช่นพวกutility พวก financial เหล่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเอ้ยคนเริ่มมีแนวโน้มจะไปโฟกัสเรื่องของ recession มากขึ้นนะครับกลุ่มที่เป็น global tech อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงกว่ามากกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็น defensive กลุ่มที่เป็น value นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าอาจจะแค่เหตุผลก็คือแพงเกินไปนะครับก็เลยขายทำกำไรตามสายเทคนิคก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือความเสี่ยงที่ผมพอจะรวบรวมและก็นึกออกณปัจจุบันนะครับถ้าท่านจะเข้าลงทุนในกลุ่มที่เป็น global tech นะครับหลังจากพิจารณาปัจจัยพื้นฐานกันไปแล้ว ความถูกความแพงนะครับ ความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เลือกกองทุนที่เหมาะสมกับท่านได้ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับคลิปปัจจุบันนี้ที่กลางปีนะครับ ก็ยังควร confirm นะครับว่าการลงทุนก็ยังเป็นโลกของความท้าทายนะครับที่มีปัจจัยเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง และก็ไม่คาดคิดได้เสมอนะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ จัดพอร์ตมีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็เน้นการลงทุนเพื่อเป้าหมายระยะยาวนะครับ เดินทางไปกับ Phongthorn TV คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม Line Open Chat นะครับหรือว่าภายใต้คลิปนี้นะครับผมยินดีจะไปตอบทุกคำถามเช่นเดิมนะครับคำถามไหนยังตอบไม่ได้ผมก็จะรวบรวมจดการบ้านไว้แล้วจะมาตอบด้วยคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ